ผมทำบุญทุกวันเลยไปวัดนะ ใส่บาตรถวายสังฆทาน ถามว่านั้นคือเหตุปัจจัยที่พระเจ้าบอกว่ารอดจากนรกเหรอยัง อืมเห็นนะ แล้วโยมทำทานเนี่ย นะ ให้ทานเนี่ย โยมวางจิตอย่างไรเออ อ่าคนที่ไม่เคยฟังพุทธวจนะ โยมให้ทานมาจนแก่จนเฒ่าเนี่ย วางจิตถูกหรือยังพ้นนรกไหม ให้ทานอย่างไรปรินิพพานได้เออเคยได้ยินไหม ไม่เคยใช่ไหม เนี่ยไม่เคย อาตมาก็ไม่เคยเหมือนกันอ่า มาเคยก็เพราะพุทธวจนะนี่แหละนะมาเจอพระสูตรเรื่องทานนะ เรื่องทานนี่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสไว้เนี่ย นะ เป็นอริยบุคคลได้ ถ้า ถ้ามีการให้ทานแบบไหน มีการให้ทานในแบบที่เจ็ด ถ้าให้ทานหกแบบวางจิตหกแบบเนี่ย ยังไม่พ้นนรก อืม อ้าวให้ทานแล้วไม่พ้นนรกแล้วให้ไปทำอะไรล่ะเนี่ยใช่ไหม ให้ทานมันก็ต้องอยากพ้นนรกกันสิใช่ไหมอืม พระสารีบุตรถามพระพุทธเจ้าว่า ให้ทานอย่างไรมีผลใหญ่ อานิสงส์ใหญ่ ให้ทานอย่างไรได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ พุทธเจ้าบอกว่าสารีบุตร คนบางคนในโลกเนี่ย ให้ทานโดยความหวังผล มีจิตผูกพันในผล มุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้เคยคิดบ้างไหมแบบนี้ เคยนะ มุ่งการสั่งสมให้ทานหวังผลนะคิดว่าเราตายไปแล้วจะได้เสวยผล ดีไหม ดี ได้แค่ดีส่วนหนึ่ง นะได้ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ นี่พระเจ้าตรัสกับ พระสารีบุตร พระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องขวา เลิศทางปัญญายังไม่มีภูมิปัญญาตรงนี้เลยต้องมาถามพระพุทธเจ้า ว่าให้ทานอย่างไรเนี่ยได้อานิสงส์ใหญ่ด้วย คนวางจิตแบบนี้คือแบบที่หนึ่ง เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ครั้นพวกนี้ตายแล้ว ได้ไปเกิดเป็นอะไรพระองค์บอกได้ไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะดีไหมโอ้ดีฟังแล้วดูดี แต่ตามต่อให้จบ พระองค์เนี่ยไม่จบแค่เทวดา ดูด้วยว่าเทวดานั้นตายแล้วไปไหนต่ออืม พระองค์บอกว่าเทวดาผู้นี้เมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเขายังเป็นผู้ที่ต้องกลับมาเรียกว่าเป็นอาคามี กลับมาไหนกลับมาสู่กามภพ กามภพมีอะไร นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดากามภพ นะ ต้องมาสู่ห้าคตินี้นั่นคือไม่พ้นนรกนั่นเอง เห็นไหม แบบที่สอง ไม่หวังผลในทานไม่มีจิตผูกพันไม่มุ่งการสั่งสม ไม่คิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้แต่คิดว่าให้ทานเป็นการดี ทำไปเถอะให้ทานมันดี คิดแค่นี้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์ แต่หลังจากตายจากดาวดึงส์ก็มาเป็นอาคามีไม่พ้นนรกอีก นะ แบบที่สาม ไม่คิดแบบแรกไม่คิดแบบสองแต่คิดว่า คิดว่าอะไร นะ แบบแรกหวังผลใช่ไหม อ่าแบบสองไม่หวังผลนะให้ทานเป็นการดีแบบสาม ทำตามประเพณีปู่ย่าตายายเคยทำมา อย่าให้เสียประเพณี อ่า พวกนี้มาเกิดเป็นอะไร นะ จาตุมหาราชิกะดาวดึงยามาพวกนี้มาเกิดในชั้นยามา อืม เห็นนะ แต่หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่หลังจากตายไปแล้วเป็นอะไรอาคามีอีกไม่รอดนรกอีก อีกพวกหนึ่งไม่คิดสามแบบคิดแบบที่สี่ บอกว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า วันนี้พวกเรามาทำทาน เราโอ้สงสารสมณะจังท่านไม่หุงหากินนะท่านเข้าสู่อาชีพขอทานเราหุงหากินได้ไปนะ เราทำทานไปถวายท่าน ฟังก็ดูดีใช่ไหมพวกนี้ก็มาเกิดเป็นเทวดาชั้นสูงขึ้นอีกนะอ่า ชั้นอะไรชั้นดุสิตอืม แต่หลังจากตายจากชั้นดุสิตแล้วพ้นนรกไหมไม่พ้น อีกพวกหนึ่ง นะคิดคล้ายๆกัน ไม่คิดสี่แบบแรกแต่คิดแบบที่ห้า นะ คนบางคนหิ้วบินโตมาวันเนี้ย อาจจะไม่ได้มีศรัทธามา แต่บอกว่า เมื่อวานไปดูหมอบอกอีกสามเดือนจะตายอ่ะนะ โอ้บอกให้ไปถวายสังฆทานให้ไปทำทานนะ นี่เชื่อหมอดูใช่ไหม ก็เลยหิ้วบินโตมาวันเนี้ยนะอ่าแสดงว่ายังไม่ได้มาด้วยศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใช่ไหมอืมแต่ศรัทธาพวกปริพาชกเดรัจฉีลัทธิอื่นเขาพูดมาฤาษีโยคีอะไรเนี่ยอ่า พวกนี้ ก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดาเหมือนกันได้ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นนิมมานรดีอืม แต่หลังจากตายแล้วก็ไม่พ้นนรก อีกพวกหนึ่ง พวกนี้เขาไม่คิดทุกแบบที่กล่าวมาแต่ก็คิดว่า ให้ทานเพื่อความปลื้มใจปิติใจสุขใจ เคยมีคนสอนไหมแบบนี้เคยได้ยินมาบ้างเหมือนกันเนาะ อ่า ให้ทานไปเถอะมีความสุขใจก็พอแล้วอย่าไปเอาอย่างอื่นเลยใช่ไหมอืม ดีไหมดี ดีแต่ดีไม่จบไม่พ้นนรกอีก พวกนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสกับสารีบุตรว่าจะมาเกิดเป็นเทวดาเหล่าปาลมินปาลนิมมิตวสวัตตี เป็นเทวดาชั้นที่หกชั้นสูงที่สุดในชั้นกามภพ อืม แต่หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเขายังเป็นอาคามี ไม่พ้นนรกอีก เห็นนะ ดังนั้นการวางจิตหกแบบแรก ไม่พ้นนรกแล้วใช่ไหม แบบที่เจ็ดแบบสุดท้ายพระองค์บอกว่ารอด นี่ พวกนี้ให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตเป็นบริขารจิต เออ พอฟังแล้วทำยังไงอ่ะ ก็ยังทำไม่เป็นใช่ไหม อามาฟังแล้วอ่านแล้วก็ยังทำไม่เป็นนะ เออ เอ๊ะ พุทธเจ้าบอกให้ทานเป็นเครื่องประดับจิตหรือปรุงแต่งจิตเป็น บริขารจิตเนี่ยมันทำยังไง เพราะพวกนี้ หลังจากตายแล้วเนี่ย จะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง ชั้นพรหมเลยนะขึ้นชั้นพรหมเลย และหลังจากตายจากพรหมกายิกาเขาจะเป็นอะไร ยังไม่อรหันต์อนา